พร้อมจะเรียนหรือยัง อ่าถ้าพร้อมแล้วน้องการบอกว่าน้องการก็พร้อมแล้วเหมือนกันไปพบกันเลยกับกิจกรรมฝึกอ่านคำนำสู่เขียนไทยอ่าน้องการบอกว่าเหม็นไข่อีกแล้วไม่แปรงฟันมาหรือเปล่า มีไหมไม่มีนะคะอ้าวถ้าไม่มีช่วยเปล่งเสียงคำต่อไปนี้ดังๆคำที่หนึ่งคำว่า อีกครั้งค่ะ ฤดูร้อนถ้าฤดูร้อนอากาศเป็นไงคะ ฤดูร้อนอากาศก็ร้อนนะคะดูแสงแสงอะไรเนี่ย แสงพระอาทิตย์แล้วน่ากลัวมากเลยนะเช้าเมื่อเช้าหัวหินก็เป็นไงแดดร้อนจ้าพระอาทิตย์ส่องแสงตอนเช้า เป็นไง แสงอ่อนๆหรือแสงเข้มๆเข้มเลยใช่ไหมคะอ่านะคะทำให้อากาศร้อนนักเรียนอย่าไปเพ่งสายตามองดูพระอาทิตย์เวลาเป็นแบบนี้นะจะทำให้สายตาเราเป็นไงคะอ่าสายตาเสียได้นะคะฤดูร้อนเขียนให้เป็นนะใช้รอฤนะคะต่อไป คำนี้ อ่านว่า อ่าฤดูหนาวเมื่อเช้านี่ดูข่าวอิจฉาคนเชียงใหม่แบบนี้เลยบนดอยใช่ไหมคะมีคนไปเที่ยวกันเยอะแยะมากมายใครดูบ้างใครดูไหมข่าวเมื่อเช้านี้ช่องอะไร อ่าช่องสามนะคะน่าไปเที่ยวมากเลยฤดูหนาวก็จะมีหมอกแล้วก็ ไม่ใช่ควันนะอันนี้คือหมอกอ่านะคะทำให้อากาศหนาว อ๋ออ้าวคำนี้ อ่านว่า น่าลงโทษไหนใครเคยเจอแบบนี้บ้างเนี่ย ไม่ทั้งงงเลยเหรอครูอะไรใจร้าย ครูไหวเหรอ ครูไหวใจร้ายทำไมตีเด็กแบบนี้อ๋อเอามือลงค่ะ เด็กทำผิดอะไร ทำผิดหรือเปล่าที่ครูลงโทษเนี่ย อ่ะอ๋อทำผิดเนาะครูอะไรใจร้ายถ้าเหมือนครูอะไรเลยเนี่ย เหมือนครูแนนใช่ไหม <laughs> อ้าวลงโทษนะคะเขียนให้เป็นด้วยการที่เราจะได้รับการลงโทษนั้นแสดงว่าเราทำความผิดอ่าถ้าเด็กๆไม่ได้ไม่อยากจะให้ได้รับการลงโทษเด็กๆก็อย่าทำความผิดนะความผิดเขาสั่งเขาสอนให้ทำไหมไม่เออคิดเองทำเองใช่ไหมดังนั้นไม่ทำนะคะเดี๋ยวจะโดนลงโทษต่อไป อ่าอ่านว่า ลักขโมยเนาะดูสิทำไมโจรต้องมีผ้าคาดแบบนี้ด้วยอ่ะอันนี้เป็นโจรใช่ไหมอ่าไม่ให้เห็นหน้าอำพรางใช่ไหมแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นซิมเนี่ย เอาไม่ใช่ซิม เป็นเจษฎาคงศรีใส่เสื้อลายลายเหมือนกันนะดูสิขโมยของเขาแล้วหมวกปลิวเลยนะคะลักขโมยดีไม่ดี อ่าเป็นสิ่งที่ควรทำไหมคะ ไม่ควรที่สำคัญเขียนถูกไหมขโมย อ่ามีหลายคนเขียนสระโออยู่หน้าขอไข่จำได้ว่ามีขอไข่มีสระโอมอม้ายอยักษ์ก็เลยเขียนขโมยขอสระโอก่อนแล้วขอไข่มอม้ายอยักษ์ถูกไหมคะไม่ถูกเงยหน้าขึ้นมาดูเลยนะถ้าไม่ดูเดี๋ยวเขียนผิดอีกลักขโมยต่อไปคำนี้ ลำคลอง อ่าลำลำคลองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เคยเห็นไหม อ่านะคะเล่นน้ำได้หรือเปล่า ได้ด้วยนะคะต่อไปแบบนี้ล่ะ อ่าลำคลองกับลำธารเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันที่จริงเป็นสายน้ำเหมือนกันแต่ลำคลองนั้นจะเป็น น้ำที่เป็นไงคะสายน้ำที่กว้างใช่ไหมคะอ่าแต่ลำธารนั้นเป็นสายน้ำเล็กๆแล้วก็ในในลำธารจะมีอะไรด้วยอ่ามีก้อนหินระเกะระกะเต็มไปหมดเลยนะคะน้ำที่นี่ใสสะอาดใช่ไหมอ่าสะอาดถ้าเราไม่ไปโยนอะไรลงใช่ไหมคะเพราะว่าน้ำมาจากภูเขามาจากธรรมชาตินะคะอันนี้เรียกว่าลำธารเขียนเป็นไหม เป็นต่อไปคำนี้ อ๋อใครชอบเนี่ย เอาผู้หญิงชอบเหรอจริงเปล่าผู้หญิงห้องนี้ชอบไหม ชอบให้เป็นสาวก่อนใช่ไหมตอนนี้ทาได้ยังคะ อ่ายังทาไม่ได้นอกจากเราเป็นนักแสดงเราต้องแสดงเราต้องรำเราต้องฟ้อนแต่มาโรงเรียนปกติต้องทาไหมคะไม่ทานะคะเขียนเป็นหรือเปล่า อ่านว่า ลิปสติกนะคะต่อไป อ่านว่า เลขคณิตเห็นไหมในหัวสมองหัวสมองเป็นเครื่องจักรเลยเป็นเครื่องกลกลไกในการทำงานเห็นไหมคะมีแต่อะไรคะ ตัวเลขมีเครื่องหมายเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ทั้งนั้นแสดงว่าคนนี้เก่งเรื่องเลขคณิตแน่นอนต่อไปค่ะอันนี้ ลูกบอล อืมลูกบอลเขียนเป็นไหมลูกบอลเป็นอีกหนึ่งลูกลูกอันนี้ครูมิ้งรักทุกคนเลย อ่านว่า ลูกศิษย์นะคะเขียนให้ถูกด้วยลูกศิษย์ ตัวอะไรบ้าง คำว่าศิษย์ สอสาลาสระอิสอฤาษียอยักษ์การันอ่านว่า อ่าคนไหนน่าจะเป็นลูกศิษย์จากภาพเนี่ย ซีนีใช่ไหมคะคนนี้เป็นใครคะ อ่ามีลูกศิษย์ก็ต้องมีอาจารย์มีอาจารย์ก็ต้องมีลูกศิษย์หรือมีคุณครูก็ต้องมีลูกศิษย์ใช่ไหมเอาละสิบคำเรียบร้อยน้องการบอกหยิบสมุดเขียนไทยให้เก่งเอ่ยขึ้นมาเลยอ่า วันนี้คำไม่ยาก นะคะห้องนี้คงจะได้คะแนนเต็มกันทุกคนแน่นอนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วอ่ะไปเลย คำที่หนึ่งคำว่าลูกศิษย์ อ่าลูกศิษย์ คำที่สองค่ะ คำว่าลักขโมยลักขโมย เขียนสวยๆนะครับ คำที่สามคำว่า ลงโทษลงโทษค่ะ คำที่สี่ ลำธารลำธารค่ะ คำที่ห้าคำว่าลิปสติก ลิปสติกอ่าห้องนี้มีเดาใจครูมิ้งด้วย เดาใจว่าครูมิ้งจะบอกคำว่าอะไร เขียนให้สวยก้มลงไปดูผลงานของตัวเองนิดนึงเขียนสวยหรือยัง ตัวเลขที่เขียนเลขอะไร เขียนคำว่าเขียนไทยให้เก่งเอ่ยหรือยังเขียนวันที่หรือยังคะ เขียนแล้วเก่งมากอ้าวดังนั้นเปลี่ยนกันเลย เปลี่ยนสมุดกับเพื่อนเลยค่ะ เปลี่ยนต้องมีเสียงไหมคะ ปิยพงษ์เปลี่ยนต้องมีเสียงไหมคะ ไม่มี มีนักเรียนทำงานแล้วมีการลบ มีการเขียนเพิ่มเอ่อโดยไม่ได้ลบแบบนี้งานเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยนะลองดูงานของตัวเองเขียนให้สวยๆอ่ะพร้อมไปดูคำที่หนึ่งเลยคำว่า คำที่สอง คำที่สาม คำที่สี่ คำที่ห้า อ่าเรียบร้อยหรือยังคะ เปลี่ยนสมุดคืนเพื่อนแล้วก็ เขียนชื่อด้วย เขียนชื่อผู้ตรวจด้วยค่ะ มีคนตรวจให้เพื่อนผิดด้วยเหรอ ฮะ ก็ตัวเองเขียนผิดใช่ไหมเขาก็ตรวจผิดแล้วตัวเองก็บอกว่าตัวเองเขียนถูกเจษฎาคงศรีเดี๋ยวจับไปให้แมวกิน อ่าอ้าวขอมือเธอหน่อยใครได้ห้าคะแนนยกมือ อ่าค่อนข้าง พอใช้ สี่คะแนนยกมือค่ะ ผิดอะไรจ๊ะลิปสติก ใช่ไหมอ่าใครได้สามคะแนนยกมือ กลุ่มเดิมทั้งนั้นใครได้สองคะแนนยกมือ ใครได้หนึ่งคะแนนยกมือ ศูนย์คะแนน ไม่มีวันนี้คะแนนต่ำสุดอยู่ที่ สองคะแนนถือว่าแย่นะเนี่ยอ่าไม่เป็นไรปรบมือให้คนเก่งสามชุดค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม